เด็กชายคนหนึ่งอยู่ในห้องเรียนขนาดนั้น มีวัยรุ่นคนหนึ่งสองสามคนเข้ามาทำร้ายร่างกายทำให้นายบาดเจ็บเล็กน้อย จึงไปฟ้องครู วันต่อมานายได้ถูกยิงตาย เพราะวัยรุ่นคนที่สองไม่พอใจพี่นายไปฟ้องคุณครู จบคณะกรรมครั้งใหญ่
เด็กชายคนหนึ่งดีใจเมื่อแม่กลับมา เพราะหลังจากแม่กลับมา เด็กชายคนนั้นก็เลยขอให้แม่ซื้อช็อกโกแลตให้อันหนึ่ง แม่บอกว่าได้เลยลูก เดี๋ยวแม่จะซื้อช็อกโกแลตจากสวีทเฟเรนให้ แล้วแม่ก็ได้ไปซื้อช็อกโกแลตตามที่ลูก
ได้กินอย่างอร็ดอร่อยหลังจากที่ได้กินเด็กก็เลยอยากบอกแม่ว่าแม่คะทำไมช็อกโกแลตหน้าตาแปลกจังคุณแม่ย้อนไปเมื่อตอนอดีตแม่มีปัญหากับพ่อจึงทำให้คุณแม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันคุณแม่ก็เลยเกลียดลูกคนนี้มากๆ จึงวางยาโดยการใส่ยาลงไปในช็อกโกแลตของลูกซึ่งให้ลูกกินหลังจากที่ลูกกินเสร็จแล้วลูกก็เสียชีวิตภายในทันทีคุณคิดว่าเรื่องนี้มันขนาดไหนกันเชียว